จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ ก็รอไว้ ก็รอมาแล้ว ตั้งมากมายจะรอเรื่อยไป เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใย นึกถึงกัน เพราะความรักที่คงมัน ไม่พังไม่แปรแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ เตรียมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่น เหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหน ไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีเธอผู้เดียว ขอบคุณสำหรับรางวัลขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ จะสักกี่ปี จะรอ รอพี่ จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้ นานนม หมดแล้ว <laughs> ก็ยังแน่น เหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหน ไม่แล เลียว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว รักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณ